สวัสดีครับพ้อกันที่ช่องฮักหลายอีสานนะครับ ผมหนุ่มบ๊อบนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพาไปหาขุดแหย่ครับ หากับข้าวแลงกันนะครับ ถาเบิ่งถาติดตามนะครับว่าจะได้แล้วแลงบ่นะครับ ไปกันเลยนะครับ
อัดไป
นี่พอครับหู้หนึงครับ นี่หู้แหย่เดี๋ยวถาเบิ่งถาเบิ่งโตกันนะครับเด้อ
ขึ้นเลย ขึ้นใช่ ไว้ไล่ติ
ได้แล้วครับหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม เดี๋ยวให้เบิ่งหู้ที่สองอีกต่อครับ ถารุ่นครับถารุ่น
เด้
ทารุ่นครับทารุ่น มีรุ่นครับมีรุ่นไปแล้วครับ อันนี้ตัวเมียนะครับ ได้แล้วนะครับสองตัว หาหูไหมครับ
ขออีกแล้วขออีกแล้ว
นี่สวยมัน
นี่ขวยมันครับ
นี่หูมันทั้ง
ขวยแง่ครับแม่นขวยมันครับขวยแง่ครับ
เรื่องหูมัน
หูก็อยู่พี่ นี่ครับรูนครับ
เด็กเต้านี่ยันตะพันกวางผู้เดียวอะยังหากิน เป็นร่องตะพันเป็นร่องลูกน้องวะ ตะกี้เขาเป็นลูกน้องคนนี้ให้เขาเป็นลูกพี่เลย ขาลุนครับขาลุน
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับสามแต้มครับ
หาต่อไปครับ นี่เด็กยังโมเมนต์ให้คน ดีแล้ว มันอะไรกันมันดีแล้ว นี่หยังหูหูมันหูหยัง หูหนู เราทำงานมาเดี๋ยวก่อนพี่ ยังไงกินใส่ ตอนนี้มีพนักงานติดตามมาเพิ่มนะครับ พนักงานติดตาม และให้กำลังใจ และก็จมครับ
มาลุ้นหูนี้นำกันครับ สุดบ่ หูตัว
วะ
ใช่ป่ะ ขึ้นแล้วลง
ขึ้นแล้ว นี่อยู่อีหลี เนี่ย
ได้แล้วครับ
หูดักไว้อยู่อยู่หู
นี่ครับ
หลอก
สรุปนะครับได้สี่แต้มนะครับสำหรับแรงนี่ครับ ถ้าติดตามมันครับว่าเมนูเสร็จยังกินนะครับ ขอฝากวิดีโอไปเพียงนี้ครับถ้ามากก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ